ทุกครั้งที่น้ำท่วม เรามักโฟกัสแค่ความวุ่นวายตรงหน้า แต่ในน้ำขุ่นๆที่เราลุยกันอยู่ทุกวัน มักมีสิ่งที่เราไม่เห็น แต่ทำอันตรายเราได้มากกว่านั้น โรคฉี่หนูเกิดจากเชื้อแบคทีเรียชื่อเลปโตสไปรา มันซ่อนอยู่ในปัสสาวะของสัตว์ โดยเฉพาะหนู และมันไหลไปปะปนอยู่ในน้ำ ดิน และโคลนรอบตัวเรา แต่ไม่มีใครบอกเราหรอกว่า แค่เดินลุยน้ำแป๊บเดียวก็เสี่ยงแล้ว น้ำท่วมทำให้ผิวหนังเปื่อยง่าย บาดแผลจิ๋วที่เราไม่ทันสังเกต กลายเป็นประตูให้เชื้อเข้าร่างกาย ข้อมูลจาก CDC ซึ่งเป็นหน่วยงานป้องกันโรคของสหรัฐอเมริกา ที่มีข้อมูลโรคระบาดอัปเดตตลอดเวลาบอกว่า เชื้อนี้สามารถเข้าสู่ร่างกายผ่านผิวหนังได้ แม้เราไม่ได้ดื่มน้ำหรือกลืนน้ำเลย มันเงียบและเร็วมาก อาการช่วงแรกมักเหมือนไข้หวัดธรรมดา แต่ความจริงมันไม่ธรรมดาเลย เพราะสิ่งที่โรคนี้ทำคือปวดน่องรุนแรง ตาแดง เพลียหนัก บางรายอาจแย่ลงเรื่อยๆ จนเกิดไตวาย ตับอักเสบ หรือเลือดออกในปอด ซึ่ง WHO องค์การอนามัยโลกที่ให้มาตรฐานสุขภาพกับทุกประเทศ ระบุว่านี่เป็นภาวะที่อันตรายจนทำให้เสียชีวิตได้จริง ผู้หญิงหลายคนติดเชื้อไม่ใช่เพราะทำงานกลางน้ำ แต่แค่เดินออกไปซื้อของหน้าบ้าน แช่น้ำแค่ 10 นาที หรือมีรอยแตกที่ส้นเท้าโดยไม่รู้ตัว โรคนี้รักษาได้ แต่ต้องรีบมาพบแพทย์อย่างรวดเร็วที่สุด และอย่าลืมบอกว่าเคยลุยน้ำหรือสัมผัสโคลน เพราะประวัติเพียงประโยคเดียวอาจช่วยให้แพทย์วินิจฉัยโรคฉี่หนูได้เร็วขึ้นมาก สุดท้าย น้ำท่วมเราอาจควบคุมไม่ได้ แต่การป้องกันตัวเองเราทำได้ ใส่รองเท้าบูท ล้างตัวทุกครั้งหลังลุยน้ำ และถ้ามีไข้ ปวดตัว หรือเริ่มตาแดง อย่าคิดว่าเป็นแค่ไข้หวัดธรรมดา เพราะบางครั้งสิ่งที่เราไม่เห็นอาจเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดครับ ปรึกษาแพทย์ก่อนรักษาเสมอ เพราะการประเมินที่ถูกต้องช่วยชีวิตได้จริง อย่าลืมกด subscribe ช่องนี้ไว้ เพื่อไม่พลาดเรื่องสำคัญที่อาจช่วยดูแลคุณและคนที่คุณรักได้ครับ